กำลังมากำลังมา
กำลังมาใช่ไหม
เอาเอาเอาให้คุณโชว์ก่อนก่อนที่คนอื่น พร้อมไหม
ขออนุญาตถามเองเลยนะคะจากสำนักข่าว
อ่าค่ะ
The Viral Hit นะคะ
ไวรัลนี้การถามอะไรคะ
จะ ถามพี่ออฟว่า ทำไมถึงปังขนาดนี้
อ่า
อ่า
ขอบคุณครับ
ขอเทคนิคความปังของดูมันดินะครับว่าแบบว่าทำอะไรถึงปัง
อันนี้อันนี้อันนี้ถามแล้วใช่ไหม
อันนี้จริงใจยัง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 รอเล่นรอเล่น
เริ่มแล้วอ๋ออย่าตกใจ
โอเคเริ่มนะคะ
เลยครับสวัสดีครับ
ค่ะ ครับ อ่า
ครับ
วันนี้มาร่วมงานค่ะมา
ครับ
มีชื่อเข้าชิงรางวัลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ยังไงคะรางวัลอะไรคะ
ก็มีรางวัลซีรีส์ยอดเยี่ยมของข้ามฟ้าเคียงเธอครับแล้วก็เอ่อผู้จัดเอ่อที่ผลิตซีรีส์ยอดเยี่ยมของปีนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอุ้ยก็เรียกว่าสมมงอยู่เพราะว่ายิ่งใหญ่เกรียงไกรมากข้ามฟ้า
ครับ สมสมใช่ไหมฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะพอแบบว่าข้ามฟ้าได้แบบเข้าชิงวันนี้แล้วค่ะซีรีส์ยอดเยี่ยมเลยเรารู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับที่แบบว่าเออคนเห็นแบบคุณค่าในสิ่งที่แบบเราได้สร้างอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างข้ามฟ้าเคียงเธอเองอย่างที่ทุกคนได้รู้อะว่าแบบโอ้โหเราก็ลงทุนเยอะมากแล้วก็ตั้งใจแบบอยากจะเขาเรียกว่ายกระดับ production ของของค่ายเราอะไรเงี้ยอืมแล้วก็เห็นเออเห็นเห็นทุกคนให้ให้คุณค่ากับมันก็ดีใจครับ
อ่าฮะจริงๆแล้วตัวข้ามฟ้าเองเนี่ยก็เขาเรียกว่าพอคนพูดถึงก็จะนึกถึงแบบว่าความสวยงามความแบบฉากความอะไรที่ลงทุนมากเลยพี่ออฟจะมีอะไรแบบอย่างนี้อีกไหมที่โอ้โห
ครับครับ
ยิ่งใหญ่
ก็ก็จริงๆก็ผมว่าปีนี้แบบทุกเรื่องที่ทำออกมาเราก็แบบเขาเรียกว่าไงก็จัดเต็มใน ในในทุกๆด้านในซีรีส์นั้นที่เราแบบจะเล่านะครับก็คิดว่ายังไงใน ในโอกาสหน้าๆเราก็คงต่อยอดทุกเรื่องใช่เต็มที่ทุกเรื่องเพราะว่าผมว่าทุกเรื่องก็เป็นสิ่งที่สำคัญหมดของค่ายเราอย่างเงี้ยครับ
เต็มที่ทุกเรื่องอยู่แล้ว อ่า แต่สิ่งหนึ่งของข้ามฟ้าที่คนแบบว่าไม่พูดไม่ได้เลยก็คือเคมีซีนุนิว
ใช
เรียกว่าเรื่อ่งนี้คืออื้อหือ
สุดๆแหละเพราะว่า
ที่สุดแล้ว
เราดูเองเรายังรู้สึกเลยว่าเออเนาะเราไม่แปลกใจว่าทำไมแบบแฟนคลับเขาเยอะขนาดนี้เพราะว่า เรากำกับเองอ่ะเราจะรู้ทุก process อ่ะแล้วเราขนาดเราตัดต่อออกมาแบบเราดูเขาในในหน้ามอนิเตอร์แล้วอะพอตัดต่อออกมามันมันก็ยิ่งแบบทวีคูณขึ้นไปอีกอืมก็ตอนตอนดู
อ่า
อี พี จบยังพูดคุยกับทุกคนในทีมงานแล้วว่าเออเนาะน้องเขาแบบเคมีดีกันจริงๆแล้วก็แบบเล่นส่งให้กันดีมากอะไรอย่างเงี้ย
ก็เรียกว่าเป็นซีรีส์ขึ้นหิ้งของซีนุนิวได้เลย
ได้เลยได้เลยครับ
เพราะฉะนั้นก็คือที่เราพูดว่าอาจจะมีมินงมินิซีรีส์อะไรอย่างนี้คือยังไงดีคะ
ครับ <coughs> ก็ตอนนี้ก็กำลังพูดคุยกับน้องๆอยู่ว่าเอออยากจะแนวไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นมินิซีรีส์เนาะเราก็รู้สึกว่าเอออยากทำให้แฟนๆแบบหายคิดถึงก่อนที่จะไปเจอแบบจัดเต็มในมนต์รักอีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ยครับอืม่ก็กำลังคุยหาแกนหาช่องที่เรารู้สึกว่าเออมันจะดูแบบแตกต่างกับสิ่งที่น้องเคยเล่น
อา ก็แสดงว่ามีโอกาสได้ดูแน่ๆอ่าจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะคือพี่ออฟมองว่าภาพอ่ะมันจะเป็นหมายถึงว่าคู่คู่นี้เนอะเขาก็เล่นกันมาหลายเรื่องแล้วพี่ออฟมองว่าการวางภาพของสองคนนี้ตอนนี้จะเป็นยังไงบ้าง
ได้ดูแน่ๆ คือที่เท่าที่คุยกับน้องนะครับน้องก็รู้สึกว่าเอออยากเล่นบทบาทอะไรที่มันดูแตกต่างจากเดิมโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็พยายามดูอยู่เออหรือเราจะมาชองดราม่าหรืออะไรยังไงก็เดี๋ยวลองมาดูกันคือตอนนี้ก็คิดว่าเรื่องของบทบาทอะสำคัญที่สุดเพราะว่าก็อยากให้น้องเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเลือกครับผม
อ่า อ่า แต่ว่าอย่างปีนี้นี่คือนุนิวก็เรียกว่าปล่อยความเซอร์ไพรส์
ใช
มาตล่อดเลยอย่างที่แบบไปเกาหลีค่ะพี่ออฟยังไงคะ
ใช่ ใช่ครับ ก็เป็นโปรเจกต์ที่แบบเออทางเราคุยคุยกับเกาหลีมาสักพักแล้วแล้วก็ เอ่อร่วมเขาเรียกว่าไงครับร่วมกันช่วยกันคิดแล้วก็ร่วมกันลงทุนกันออกมาอะไรเงี้ยแต่ว่าการที่จะไปเดบิวต์ที่เกาหลีเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ว่าเราต้องมีเงินหรือมี connection คือตัวน้องเองก็ต้องมีโปรไฟล์ที่แบบเพียบพร้อมด้วยซึ่ง
อ่า อ่าฮะ
เราก็พยายามที่จะ work กับทางเกาหลีตลอดจนกระทั่งแบบเกาหลีตอบรับมาว่าโอเคเขาพร้อมที่จะดีลด้วยอะไรเงี้ยครับ
แต่ feedback คือแบบดีมากเพราะว่าไม่ใช่แค่แบบแฟนคลับเรียกว่าคนในวงการก็โอ้โหพูดถึงมา
ครับ ใช่ทุกคนก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่แบบเออเห็นแบบเด็กไทยที่มีคุณภาพแบบได้ไปส่งออกบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจทางเกาหลีเขาก็รู้สึกว่าเออตื่นเต้นนะกับศิลปินอย่างล่าสุดที่เราไป ไปร่วม collab ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทางสื่อเกาหลีเขาก็เขาก็ตกใจว่าเฮ้ยแบบกลายเป็นว่ายอดวิวของน้องอ่ะใน ไอ จี ช่องนั้นอ่ะมันเป็นระดับต้นๆกับของเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็รู้สึกว่าเออในโอกาสหน้าๆปีหน้าอะไรเงี้ยถ้ามีเวลาอะไรเงี้ยร่วมกันก็อาจจะแบบสามารถที่จะต่อยอดไปได้อีก
แต่เหมือนเหมือนที่เราแบบพยายามให้เห็นความแตกต่างของนุนิวที่
ครับ
ลูกชายแห่งชาติกับการไปที่นู่นด้วยอันนี้ยังไงคะ
<clears throat> ใช่ ใช่ครับ ก็คุยกับทางเกาหลีแหละครับคือเขาก็เขาก็ให้แนวทางและความคิดเห็นขึ้นมาว่าเอออยากให้หนูนิวมีการเปลี่ยนลุคยังไงโทนเสียงแบบไหนเราก็หารือร่วมกันเราก็เห็นด้วยเราก็รู้สึกว่าเออก็อยากให้ทุกคนนะเห็นอีกมุมมองหนึ่งของน้องที่เกาหลีแล้วคือทีมทีมงานเกาหลีน่ารักมากคือปกติทำงานเกาหลีจะแอบยากนิดนึงแต่รอบเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะคุยกันลงตัวในส่วนของการที่จะออกความคิดเห็นว่าแบบโอเค คุณออกความคิดเห็นแบบนี้มาเรา ส่งต่อกลับไปแล้วก็หาตรงกลางด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ต่อกันได้ ดูแบบเหมือนใครๆทำงานกับนิวก็จะเอ็นดู
เอ็นด
มูากพี่อ๊อฟ
เขาก็โดนตกกัน
เออแต่อยู่ที่นู่นก็เป็นออปป้าเป็นเฮียนิว
เป็นเฮียนิว
เป็นยังไงบ้างได้เห็น
<laughs> ทางเกาหลีเขาชอบลุคนี้ของ
ชอบทำลุคนี้
ชอบเป็นให้น้องเป็นเฮียนิวใช
อ่าแต่ก็แบบมันมาเห็นแบบความแตกต่างได้ชัดแล้วล่าสุดที่ไปที่
่ ใช่
magazine ก็โอ้โห
หล่อเลย
หล่อเลย
ต่อเป็นพี่นิวเฮียนิวครับ
เป็นเป็นยังไงบ้างพอเห็นรูปอย่างนี้แล้ว
เอออึ้งนะก็รู้สึกว่าเออเนาะก็ทีมเกาหลีเขาก็คือทีมเกาหลีจริงๆอ่ะเขาทำได้ออกมาได้อย่างแบบเราเห็นเราก็รู้สึกว้าวแบบเราเห็นน้องถ่ายรูปมาเยอะมากอ่ะแต่ว่าเซตนี้เป็นเซตที่เราแบบเฮ้ยมันมันจึ้งจังอะไรอย่างเงี้ยน้องเองก็ชอบครับ
ใช่ อ่า อ่าฮะ แต่ว่ามันมีเรื่องอ่าเรื่องระบาดที่ผ่านมาแต่ที่ showcase เกาหลี
อืม ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็อันเนี้ยเราอะควบคุมไม่ได้เพราะว่ามันเป็นการตัดสินใจของทางเกาหลีว่าเออมันมีการแบบทำผิดกฎอะไรกันเยอะอะไรเงี้ยครับทีนี้เราก็โอเคคุยกันว่าโอเคเดี๋ยวเรา แบบ คุยกับน้องด้วยน้องก็เห็นพ้องต้องกันหมดว่าโอเคนั้นเราเดี๋ยวเรารับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด
คือพี่อ๊อฟเลยพี่อ๊อฟจ่ายเลย
ก็ ก็ ใช่ครับ
โอ้
ใช่แต่ว่าก็ลงแข่งกับนุนิวนะฮะก็คือก็คือคุยกันว่าโอเคนั้นเราก็
อ๋อกับน้องด้วย
คืน แบบว่าเขาเรียกว่าคืนความสุขให้แฟนคลับแล้วกันถ้าเกิดเราจะยกเลิกไปเลยมันก็คงแบบโหดร้ายเกินไป
เออเสียใจด้วย
ก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรรู้สึกว่าเป็นก้าวแรกที่ดีของของน้องที่เกาหลีด้วยครับอย่างน้อยแบบคนที่เขาแบบเออไม่มีแบบไม่มีไม่มีแบบว่า กำลังทรัพย์มากพออย่างน้อยเขาก็มาแชร์มาดูเนาะ
ก็ได้มาด้วยโอ้ก็เรียกว่ากับพี่ออฟกับนุนิวก็คือส่งความสุขให้แฟน
ใช่ครับทีมเกาหลีด้วยครับก็ช่วยๆกันครับผม
ๆอ่าฮะอ่ะนอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวคอนคู่
ครับผม
ยังไงบ้างคะความแบบโอ้หายไปสองปีใช่ไหมคะคอนครั้งที่หนึ่งของซีนิว
ก็ ใช่ คอนที่หนึ่งมาตรงนี้ก็ก็ คิดว่า สมการรอคอยแหละเพราะว่าคิดว่าทุกคนก็น่าจะอยากเห็นว่าแบบน้องๆจะเอาอะไรมาเสิร์ฟบ้างคือเราเห็นแล้วแหละว่าน้องโหซ้อมกันหนักหน่วงมากช่วงนี้คืองานอะไรมาน้องแบบขอไม่รับนะครับอะไรอย่างเงี้ยอืมยกเว้นที่รับไปแล้วล่วงหน้าที่แบบโอเคอันนั้นแบบน้องน้องตัดสินใจว่าโอเคน้องอยากทำอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้แบบมีอะไรมาน้องก็จะแบบว่าเอออยากซ้อมเพราะว่าอยากทำให้แฟนๆภูมิใจในแบบสิ่งที่เขาแบบกำลังแบบ
อ่า อ่า
ซุ่มซ้อมอยู่คอนเสิร์ต
แต่ความทุ่มทุนสร้างของพี่ออฟ
ก็สุดๆก็สำหรับสำหรับส่วนตัว
ครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
โอ้โห
<laughs> ซึ่ง
แต่พูดอย่างนี้ทุกครั้งนะ
ใช่ไหมก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าถ้าพูดตรงๆคือคืองานนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แสวงหาผลกำไรหรืออะไรเลยเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นการที่อยากจะต่อยอดความสามารถน้องด้วยแล้วก็แบบคืนกำไรให้แฟนคลับด้วยครับเพราะว่าลงทุนหนักมากจริงๆอืมแล้วก็ทำรอบเดียวเลยอืม
มันจะเป็นกราฟเนี้ย ใช
นุนิวบอกว่ามีเซอร์ไพรส์ที่ต้องทำเยอะมาก
่
ใช่ครับคือ
สลงสลิงต้องมีขึ้นไหมคะรอบนี้
อาจต้องรอลุ้นว่ามี
อ่
อ่
ไหมแต่ว่าก็มี
า
า
เซอร์ไพรส์เยอะแล้วก็ list เพลงค่อนข้างที่จะแบบสนุกแล้วก็แล้วก็แตกต่างจากที่เคยเห็น
อ่าก็เรียกว่าจัดเต็มอีกแล้ว
จัดเต็มจัดเต็มเลยจัดเต็มจนจนแบบมานั่งคุยกันว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดเรา <laughs> ทำอะไรอีกดีนะ รอบหน้าๆเนี่ยเราเราเล่นทุกอย่างแล้ว
แสดงว่านี่คือสิ่งที่อยากทำของทั้งน้องทั้งพี่ออฟเองก็คืออยู่ในนี้เลย
ครับ ใช่ครับเยอะมากเยอะมากจริงๆแล้วก็ ลุ้นเหมือนกันว่าจะออกมาเป็นยังไงอืม
อ่าอ่ะแต่ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องแค่คอนเนอะปีนี้พี่ออฟก็จัดใหญ่หลายเรื่อง
ครับ
อย่างเขมจิรา
ครับผมเข็มจีราต้องรอด
งานบุญ
พี่ออฟมันปังแบบระเบิดเหมือนกันเรื่องนี้เป็นไงบ้างคะ
ครับ ใช่ก็ ดีใจครับกับกระแสที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าจริงๆเราทำซีรีส์ทุกเรื่องเราก็คาดหวังลึกๆแหละว่าจะมีคนแบบดูเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเออแต่เรื่องนี้ก็ค่อนข้างแบบเออเกินความคาดหมายเหมือนกันกับกับกระแสที่ได้รับมาอย่างเงี้ยก็ดีใจแทนทีมงานแล้วก็น้องๆทุกคนครับผม
ตอนนี้มันเข้าไปถึงเขาเรียกว่าทุกกลุ่มเป้าหมายเลยมันไม่ใช่แค่กลุ่มวายอย่างเดียวแล้วมันไปทุกกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเป็นไงบ้างเพราะกระแสตอบรับคือมันมันตีมันตีแตกตลาดมาก
อ่า ใช่ ก็ ครับก็ก็ดีใจครับเพราะว่าจริงๆทุกๆเรื่องอ่ะเราก็เราก็ เราก็พยายามเนาะอยากให้คนดูเยอะที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างเขมจิราที่ทุกคนเห็นว่าเออแบบมันทุกทุกกลุ่มอะผมคิดว่าอาจจะต้องยกเครดิตให้กับทางนิยายด้วยเพราะว่าเขาเขียนมาดีมากๆแล้วก็แฟนนิยายก็เยอะมากๆด้วยครับแล้วเราก็รู้สึกว่า เออเราก็ทำการบ้านมาพอสมควรกับนิยายว่าแบบโอเคมีจุดไหนที่เราจะแบบต่อเติมให้คนเข้าใจมากขึ้นหรือจุดไหนที่เราแบบว่าจะแบบว่า เขาเรียกว่าไงอะปรับเปลี่ยนให้แบบมันมีอรรถรสมากขึ้นแล้วเราก็คุยกับนักเขียนกันตลอดว่าแบบโอเคขอปรับตรงนี้หน่อยนะได้ไหมซึ่งนักเขียนก็น่ารักมากซึ่งดีใจเพราะว่าวันก่อนเหมือนเก่งก็เล่าให้ฟังเหมือนแบบ <coughs> เดินอยู่กับน้ำปิงแล้วเหมือนแบบมีคนงานก่อสร้างกำลังแบบก่อสร้างอยู่อยู่ดีก็วิ่งมากูขอถ่ายรูปซึ่งน้องก็ตกใจเพราะว่าน้องบอกว่าเฮ้ยไม่ไม่ไม่คิดว่าแบบคนคนคนงานจะจะดูเพราะว่าเขาก็แบบเนาะเขาก็ทำงานกันหนักหน่วงเขาจะดูได้ไงแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเออแฟนผมแบบว่าชอบพ่อครูมากเลยครับเอออะไรอย่างเงี้ย
อ่า จะจำได้ อ่าเพราะตอนนี้คือพ่อครูอย่างเดียวแล้วพ่อครูน้องเขม
ใช่ก็เออดีใจแทนน้องว่าเออก็คงแบบไปทุกกลุ่มจริงๆอย่างผมเองผมแบบไปเซเว่นอีเลฟเว่นอะไรเงี้ยเออก็มีคนทักอะไรเงี้ย
ทักแล้ว
ทักอะไรเงี้ยครับ
พี่น้องในวงการก็ใช่ย่อยก็ข้างเหมือนกัน
ใช
ล่าสุดพี่แท็กก็คือข้างสุดเลย
่ เห็นบ้าง
ได้ได้ดู react ไหมคะ
ยังยังไม่ได้ดูครับแต่ว่าเห็นที่เขาโพสต์ใน Facebook ป่ะฮะ
เขายังไงบ้างคะเร็วเล่าเร็วเรายังไม่ได้ดู
เขาข้างมากเลยนะพี่พี่ออฟเขาข้างมากเลยเขาข้างพ่อครูสุดๆเลยอะ
เอาล่ะครับ ครับ
พี่น้องในวงการ feedback มายังไงบ้าง
ก็เอ่อเท่าที่รู้จักมาทุกคนก็จะแบบว่าเออแบบ congratulation ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเวลาเจอใครก็จะแบบเออยินดีด้วยนะที่แบบว่าประสบความสำเร็จมากเลยนะปีนี้ดูมันดิอะไรเงี้ยอาจจะไม่ใช่แค่เขมจิราด้วยหมายถึงว่าแบบหลายๆเรื่องในปีนี้อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ได้ยินแล้วก็ภูมิใจอย่างล่าสุดไปที่เป็นเดินแบบของของ Issue Thailand ก็โอ้ก็ภูมิใจว่าแบบ
วันนี้แบบเลิศมากนะพี่ออฟเป็น
เออเขมจิราคือแบบ
คือเอาของเราไปเป็นเขาเรียกว่าไป inspire เลย
ใช่ ใช่แล้วก็เออดีใจแล้วก็รู้สึกขอบคุณกับโอกาสนี้ที่ได้มาอะไรเงี้ย
แต่ว่า Survivor
ครับผม
มาแล้วมาแล้วเราจะพูดวันนี้เลยไหมคะว่าจะกาล่าวันไหนประกาศหรือยัง
มาแล้วครับผม ก็กาล่าเดี๋ยวก็ประกาศแล้วทุกคน <laughs> ก็เดี๋ยวน่าจะประกาศในเร็วๆนี้แต่มันก็ชุลมุนนิดนึงเพราะว่าการทำงานของ Zomvivor อ่ะเอ่อมันมีขั้นตอนที่ค่อนข้างแบบละเอียดแล้วก็ยากนิดนึงเพราะว่าเราเราเป็นครั้งแรกด้วยที่เราร่วมงานกับทางแบบ Netflix นะครับก็
อ่า
ขอบคุณทุกคนที่แบบว่าให้กำลังใจกับ โปรเจกต์ Zomvivor มาตลอดอะไรเงี้ยซึ่งเดี๋ยวก็จะมีงานกาล่าเกิดขึ้นมาครับแบบจริงๆก็บอกวันได้แหละวันที่สามสิบนี้ก็จะมีงานกาล่า
อ่าสามสิบนะคะ
spoil ได้ spoil ได้ฝากเรียนเชิญพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ <laughs> ก็มาร่วมดูพร้อมกันอะไรนะครับ อ๋อเข้าเองนะครับตอนนี้เพราะว่าเอาจริงๆน้องๆก็คือ spoil แทบทุกอย่างแล้ว
spoil ได้ทุกอย่างแล้ว
เราก็ชิง spoil ก่อนดีกว่า
นี่ไงวันนี้ก็เลยอยากจะให้พี่ออฟว่าเป็นคน spoil หลักใหญ่บ้างเออ
<laughs> จริงๆไม่อยาก spoil นะครับแต่ว่ารู้สึกว่าถ้าไม่พูดอะน้องก็พูดอยู่ดีก็พูดก็ได้
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ออฟ
ครับ ก็เรียนเชิญแบบพี่ๆสื่อทุกคนแล้วก็แบบแฟนคลับทุกคนมาดู Zomvivor ด้วยนะครับก็สามสิบนี้ก็มีงานกาล่าแล้วก็สามสิบเอ็ดตุลาก็จะฉายทาง Netflix นะครับ on air เจ็ดตอนรวดเลย
อ๋อ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มากล้องน้องนัดครับผมเสื้อขาวยกมือ กล้องแดงถัดมา
โอเคไหมโอเคอ่ะพี่ออฟพี่ออฟฝั่งนี้หน่อยนะคะ โอเคค่ะเอาแนวตั้งนิดนึงนะคะพี่ออฟ แป๊บนึงนะคะ โอเค
ครับ
เรียบร้อยเอา ลองวางนี้
ได้ครับครับ
เรียบร้อยจ้ะลองวางนี้ โอเคพร้อมครับ ครับผมหนึ่งสอง